สวัสดีครับ พบกับเที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชาทาง Thai PBS Podcast นะครับ เริ่มออกอากาศตอนแต่ละตอนเนี่ยบ่ายวันอังคารทุกอังคารนะครับ หลังจากนั้นท่านก็สามารถฟังย้อนหลังได้นะครับ ค้นหาง่ายๆครับ ไปที่ Google หรือไปที่ YouTube เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา Thai PBS Podcast ซึ่งเป็นฐานหลักก็ได้นะครับ ก็จะเจอเที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชานะครับ คราวที่แล้วเนี่ยตั้งใจจะพาไปเที่ยวชเวดากองแล้วก็เอาย่างกุ้งให้จบเลย ปรากฏว่าเฉพาะชเวดากองเนี่ยหมดตอนครับ ไม่สามารถพาไปเที่ยวย่างกุ้งได้ เพราะฉะนั้นครั้งนี้พาไปเที่ยวนครย่างกุ้ง เมืองหลวงของพม่าที่อังกฤษตั้งครับ
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา
ตอนที่อังกฤษเนี่ยมายึดพม่าได้ตอนนั้นเนี่ยเมืองหลวงอยู่ที่มัณฑะเลย์แล้วก็ความที่มัณฑะเลย์อยู่ทางตอนเหนือขึ้นไปอังกฤษเนี่ยเข้ามายึด เมืองเหล่านี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับเขาต้องการเอาทรัพยากรไปเลี้ยงประเทศเขาขณะเดียวกันก็เอาไปขายให้กับประเทศที่อยู่ในเครือข่ายการค้าของเขาเพราะฉะนั้นเมืองหลวงของเขาเนี่ยมันต้องอยู่ริมน้ำครับต้องมาอยู่ริมน้ำซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญเป็นศูนย์บัญชาการแล้วก็ทำการค้า แล้วที่สำคัญตอนอังกฤษมายึดเนี่ยไม่ใช่มาโดยรัฐอังกฤษนะตั้งเป็นบริษัทแล้วบริษัทเนี่ยมีกองทัพออกมามารบมายึดไปการมาได้พม่าของอังกฤษเนี่ยจริงๆเนี่ยอังกฤษได้อินเดียไว้แล้วแล้วก็ก็ให้บริษัทของอังกฤษเนี่ยเป็นฝ่ายปกครองอินเดียคิดดูแล้วกันนะเป็นเอาบริษัทมาปกครองตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ตั้งเป็นอาณานิคมเป็นจักรวรรดินะครับแล้วก็ไม่มีอะไรอุปราชนะครับก็ให้บริษัทมาปกครองนะครับข้างฝ่ายพม่าเนี่ยผมว่าราชวงศ์จักรีกับราชวงศ์คองบองเนี่ยมีความต่างกันคือราชวงศ์จักรีเนี่ย เรียนรู้การพ่ายแพ้พม่าก็เลยระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับทั้งภัยใกล้ตัวและภัยใหม่ๆที่กำลังเข้ามาขณะที่ราชวงศ์คองบองเนี่ยนะครับเป็นผู้พิชิตนะอลองพญาจนถึงพระเจ้าประดุงมังระอะไรต่ออะไรเนี่ยครับท่านเก่งจนถึงมินดงเนี่ยก็เก่งนะครับท่านไม่ใช่มีฝีมือคือชนะไทยได้ชนะเชียงใหม่ได้แล้วยังไปชนะยะไข่แล้วก็รบชนะหมดเพราะตอนนั้นเนี่ยท่านก็มั่นใจว่าท่านใหญ่สุดท้ายเนี่ยยกทัพไปตีชายเขตแดนอินเดียที่อยู่ในปกครองของอังกฤษทำให้อังกฤษขัดใจก็เลยอ้างเป็นเหตุที่จะมารบพม่าขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าอังกฤษเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าพม่าเนี่ยมีของดีของดีในพม่าเนี่ยมี สามสี่ อย่างนะครับอันที่หนึ่งแน่นอนมีข้าวนะครับข้าวพม่าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าข้าวไทยมากนะครับอันที่สองคือมีไม้สักนะครับโอ้โห โลกต้องการไม้สักมากอันที่สามเนี่ยนะครับเหนือขึ้นไปทางพม่าเนี่ยมีอัญมณีคือทับทิมแล้วก็ยังมีทองคำด้วยพม่าเนี่ยมีทองคำเยอะมากพม่าจึงเป็นเป็นเป้าหมายปลายทางอีกอย่างหนึ่งแร่ธาตุในพม่าเช่นดีบุกเนี้ยเอ่ออินเดียเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยใช้ดีบุกทั้งหลายไปจากพม่าเขาว่ากันอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นอังกฤษเนี่ยจึงต้องการพม่าแล้วอังกฤษก็ค่อยๆแทรกซึมแทรกซึมการแทรกซึมเดี๋ยวค่อยพาไปตอนหลังนะการแทรกซึมครั้งแรกๆของอังกฤษเนี่ยตั้งใจที่จะตีจากตอนใต้ขึ้นมานะครับแล้วก็เอ่อดูเหมือนจะเคยเล่าแล้วนะเคยไปทางอังกฤษเนี่ยส่งแนวหน้ามาประสานกับเจ้าพระยานครน้อยนะครับเพื่อขอให้ส่งทัพเรือไปร่วมไปร่วมกับทัพอังกฤษเพื่อบุกมาโจมตีพม่าตอนใต้แล้วยึดพม่าตอนใต้ให้ได้ก่อนตอนนั้นเนี่ยเจ้าพระยานครน้อยเนี่ยเป็นแม่ทัพใหญ่ของราชวงศ์จักรีในสมัยรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามเป็นพ่อค้าด้วยเจ้าพระยานครน้อยบอกว่าไม่ได้ต้องต้องรอรายงานไปยังกรุงเทพก่อนนะครับทำให้ทางอังกฤษเนี่ยขัดใจ เพราะตอนนั้นอังกฤษก็น่ากลัวนะครับบอกเจ้าพระยานครน้อยว่าถ้าส่งกองทัพไปช่วยเนี่ยทางอังกฤษถ้าชนะจะแบ่งสมบัติจากการศึกกับที่ชนะพม่าเนี่ยให้เจ้าพระยานครน้อยซึ่งอันนี้เหมือนกับจะแซะให้เจ้าพระยานครน้อยเนี่ยก็เหมือนก็เอาตัวออกห่างจากราชวงศ์จักรีจากสยามก็อาจจะเป็นเรื่องอีกวุ่นวายไปอีกนี่อังกฤษนี่เหมือนว่าหลายชั้นนะครับจักรวรรดินิยมเนี่ยหลายชั้นมากเอาว่าแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยอังกฤษก็ค่อยๆตีกินไปเรื่อยๆจนได้พม่าเมื่อได้พม่าแล้วเนี่ยครับอังกฤษก็ ตอนนั้นนครหลวงอยู่ที่มัณฑะเลย์แต่เนื่องจากที่บอกแล้วนะครับว่ามัณฑะเลย์เนี่ยอยู่ไกลไม่ใช่เมืองท่าอังกฤษก็เลยย้ายศูนย์จริงๆตอนนั้นเนี่ยมันมีเมืองท่าอยู่ที่พระสิมและซีเรียมที่อยู่ปากแม่น้ำสาขาของแม่น้ำอิระวดีซีเรียมสะเทิมนะครับหงสาเนี่ยอยู่ปากแม่น้ำสะตงปากแม่น้ำสารวินนะครับมีหลายปากแม่น้ำแต่อังกฤษเนี่ยตัดสินใจเลือกให้ย่างกุ้งซึ่งอยู่ปากสาขาย่อยเล็กๆของแม่น้ำอิระวดีนะครับทางด้านตะวันตกของสาแหรกปากแม่น้ำอิระวดีเนี่ยให้เป็นศูนย์กลางและตั้งเป็น เมืองขึ้นมาเมืองหนึ่งโอเคละอังกฤษก็เก่งเนาะก็มีพระธาตุชเวดากองอยู่ด้วยที่นี่ก็เลยกลายทำให้ตรงนี้ก็เลยเป็นศูนย์ของศรัทธาด้วยแล้วก็เป็นศูนย์ของการค้าและศูนย์ของการบริหารจัดการของจักรวรรดินิยมอังกฤษอยู่ที่ ย่างกุ้งนะครับที่ย่างกุ้งเนี่ยเป็นเมืองหลวงอยู่ก็ประมาณสักร้อยปีนะครับโดยประมาณนะครับถามว่ามีอะไรนอกเหนือจากพระธาตุชเวดากองเอาผมเอางี้ก่อนนะฮะย่างกุ้งเนี่ยตั้งอยู่ทางตะวันออกของของแม่น้ำชื่อว่า เหลียงแม่น้ำเหลียงผมเรียกว่าน้ำเหลียงและ H L H L A I N G นะครับอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเหลียงนะครับอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเหลียงแล้วก็มีทะเลสาบสำคัญอยู่สองทะเลสาบคือทะเลสาบอินยากับทะเลสาบกังดอจีนะครับ ทะเลสาบกังดอจีเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับ พระธาตุชเวดากองก็คืออยู่ทางตอนใต้แล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางใจกลางของเมืองย่างกุ้งนะครับ ที่สำคัญนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีทั้ง พระธาตุชเวดากองอยู่ไม่ไกลนะครับแล้วก็มีอีกเจดีย์หนึ่งนะเวลาไปไปไป ย่างกุ้งแล้วเราจะตกใจนะครับเหมือนกับว่ามีเจดีย์เจดีย์ใหญ่มากเลยทำไมเป็นเหมือนกับวงเวียนอยู่มันกลางเมืองมีถนนล้อมรอบเหมือนกับมีวงเวียนอยู่นะแล้วทำไมเออเจดีย์นี้ทำไมเขาสร้างวงเวียนเป็นเจดีย์แค่นี้ก่อนจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆสุเลเจดีย์เนี่ยมีมานานแล้วแล้วก็ไม่รู้ยังไงนะครับพัฒนาไปพัฒนามาหนนล้อมรอบจนทำให้เหลือแต่เพียงแค่องค์เจดีย์แล้วก็ระเบียงคดที่อยู่รอบเจดีย์ ผมเนี่ยไปทุกทีนะตั้งใจว่าจะต้องลงสุเลเจดีย์ให้ได้สุเลเจดีย์ให้ได้เพราะว่ามีความเก่าแก่ว่ากันว่าเก่ามาตั้งแต่นู้นแหละแล้วก็มีความสำคัญแต่สุดท้ายนะครับเวลามันก็จะหมดไปกับพระธาตุชเวดากองโดยสุเลเจดีย์ก็ได้เพียงแค่ถ่ายรูปจากถนนนะครับถ้าท่านใครสนใจนะครับอยากไปเที่ยวมีเรื่องให้มากกว่าผมลองหาที่จอดรถแล้วลงไปที่สุเลเจดีย์ให้ยงได้จริงๆเนี่ยที่นี่เขายังมีอีกเจดีย์หนึ่งนะครับที่หลายๆคนเขาก็แวะไปผมเองก็ไม่ได้แวะไปเขาชื่อบาทาทวงนะครับบาทาทวงเอ่อผมอ่านจากภาษาอังกฤษนะไม่ได้อ่านจากภาษาพม่าเจดีย์นี้เขาบอกว่าเป็นเจดีย์ที่ตอนอัญเชิญพระธาตุมาเนี่ยนะครับก็ต้องตั้งกองกำลังเพื่อรักษาพระธาตุไว้พัน พันคนนะ บาทาทวนมาจากพันหน่วยพันคนเพื่อจะรักษาทุกวันนี้ก็มีเจดีย์เหมือนกันผมก็ไม่ได้แวะเหมือนกันนะครับแต่ที่ผมแวะแล้วก็คิดว่ามีความหมายและมีความสำคัญในย่านนี้ที่เพราะเขาบอกว่าตอนที่อังกฤษมาให้ย่างกุ้งเป็นนครหลวงเนี่ยนะครับอังกฤษได้สร้างเมืองใหม่ไว้ที่ย่างกุ้งแล้วว่ากันว่าอันนี้แหละคือเมืองในโลกตะวันออกที่ร่วมสมัยอังกฤษ ที่ใหญ่ที่สุด เขาใช้คำนี้นะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเพราะตามที่บอกแล้วมีทรัพยากรมากมายที่เป็นที่ปรารถนาเพราะฉะนั้น ศูนย์กลางต่างๆเกิดขึ้นที่นี่อาคารพาณิชย์นะครับที่เป็นอังกฤษมาสร้างไว้เนี่ยที่เป็นร่วมสมัยยุค ใช้คำว่ายุคยุคเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยมีอยู่เรียงรายเป็นเป็นเป็นชุดใหญ่มากใช้คำว่าเป็นชุดใหญ่มากที่ที่เขาบอกว่าเนี่ยแหละมากที่สุดและใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ใหญ่กว่าในสิงคโปร์ด้วยใหญ่กว่าปีนังด้วย เชื่อไม่เชื่อต้องไปดูเองนะครับเฉพาะเฉพาะ ที่ทำการศุลกากรเนี่ยโอ้โห ใหญ่แต่นั่นแหละครับพออังกฤษออกไปมันก็ทรุดโทรมมีหนำซ้ำพอพม่าย้ายนครหลวงไปเนปิดอร์อะไรอะไรที่นี่ก็ทรุดโทรมลงมีอาคารใหญ่อยู่สี่อาคารที่ยังคงเหลืออยู่แล้วก็ถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานสำคัญเพราะนอกนั้นก็กลายเป็น เป็นอาคารร้างบ้างเป็นร้านค้าเป็นที่อยู่อาศัยของคนนู้นคนนี้สภาพก็ทรุดโทรมไปนะครับ อันที่สองก็คือเขาเรียก City Hall City Hall เนี่ยเป็นอังกฤษสร้างแต่ให้สถาปนิกพม่าเป็นคนออกแบบเอออันนี้น่าสนใจเนี่ยแต่ว่าตอนอังกฤษสร้างเนี่ยอังกฤษก็สร้างมหาวิทยาลัยย่างกุ้งสร้างทุกสิ่งทุกอย่างก็มีนักศึกษามีบัณฑิตนะครับมีสถาปนิกพม่าออกแบบก็ออกแบบเป็นแบบ modern แหละแต่ก็มีมีคล้ายๆหลังคาเป็นแบบจองของอังกฤษของพม่าอยู่เล็กน้อยอันนี้ก็คือที่ทำการของรัฐหรือ City Hall แต่ที่เป็นแบบอังกฤษแท้ๆเลยเนี่ยนะครับก็คือที่ที่ทำการศาลศาลสูง High Court อันนี้เนี่ยก็เป็นอาคารแบบผนังเนี่ยก่อด้วยอิฐที่เรียงให้เห็นอิฐนะแบบที่เราเห็นอาคารเก่าๆในอังกฤษหรือเราไปที่บอมเบย์ที่มุมไบก็จะเห็นอาคารแบบนี้อันนี้ก็คือมีหอนาฬิกาสูงอันนี้คือแบบอังกฤษชัดๆนี่คืออาคารที่สามแต่อาคารที่สี่เนี่ยที่นั่งรถผ่านไปผ่านมาแต่ผมก็ไม่เคยเข้าไปนะครับก็คือเดอะสแตรนด์เดอะสแตรนด์เนี่ยเป็นโรงแรม ที่เขาว่ากันว่า ถ้าตะวันออกจากสุเอซแล้วเนี่ยครับก็จะมีโรงแรมให้พักอยู่ไม่กี่โรงแรมโรงแรมหนึ่งก็ คือโรงแรมเดอะสแตรนด์นี่แหละเลยมาหน่อยที่ปีนังก็คือโรงแรม ชื่อ Oriental and Eastern นะครับอันนี้อยู่ในปีนังเลยมาพอถึงสิงคโปร์ก็ The Raffles นะครับเขาบอกถ้ามาถึงกรุงเทพก็คือ Oriental ไงนะครับเนี่ยก็คือกลุ่มโรงแรมของ ที่สร้างเป็นที่พักของชั้นสูงหรูมากของนักเดินทางในสมัย อังกฤษปกครองนะครับนักเขียนใหญ่ๆที่ออกเดินทางมาก็มาพักตามโรงแรมเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งที่เดอะสแตรนด์เนี่ยนะครับเอออีกด้านหนึ่งของเกร็ดนิดเดียวนะครับโรงแรมพวกนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้สร้างโดยคนอังกฤษนะครับสร้างโดยพวกเชื้อชาติอาร์เมเนียอาร์เมเนียเป็นเป็นเชื้อชาติที่อยู่ในยุโรปตะวันออกซึ่งตอนหลังก็รัสเซียเข้าไปปกครองแล้วเพิ่งจะกลับมามีเอกราชได้หลังจากรัสเซียล่มสลายอาร์เมเนียเนี่ยก็คล้ายๆกับคนยิวนะฮะเป็นตระกูลที่ชอบเดินทางและทำมาค้าขายแล้วก็เป็นนักค้าที่รุ่งเรืองมากนะครับมีอยู่ทุกเมืองเลยนะออกมาจากยุโรปแล้วที่เป็นเมืองศูนย์กลางค้าขายยุคอาณานิคมนี่จะมีพ่อค้าชาวอาร์เมเนียทั้งนั้นน่ะที่ที่โรงแรมเดอะสแตรนด์นี้ก็ชาวอาร์เมเนียนะครับมาสร้างไว้นะครับแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนมือเป็นใครแล้วก็ไม่รู้แล้วเขาก็ปรับปรุงใหม่ก็กลายเป็นโรงแรมหรูอีกโรงแรมหนึ่งที่ถ้าเราไปสัมผัสย่านนี้นะครับอีก สองสาม อย่างที่น่าสนใจที่ย่านนี้ก็คือว่าเขาบอกว่ามันมีสวนสาธารณะที่เขาสร้างเป็นอนุสอนุสรณ์สถานให้กับมหาพันธุลามหาพันธุลาเนี่ยเป็นวีรบุรุษของพม่าเขานะครับวีรบุรุษพม่ายุคหลังมาก็คืออูนุนะครับคือพ่อขององซานซูจี ตอนนี้ก็ไม่รู้ใครเป็นเป็นใครจะเป็นวีรบุรุษนะครับของพม่าเพราะว่าทะเลาะกันวุ่นวายไปหมดเลยแต่พอย้อนไปถึงมหาพันธุลาเนี่ยเขามีอนุสรณ์สถานเป็นอนุสาวรีย์ของมหาพันธุลาและเป็น park เลยนะครับอยู่หน้า City Hall เนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากศาลสูงแต่ที่กำลังเล่าอยู่นี้นะครับมหาพันธุลานี่คือใครเขาบอกมหาพันธุลาเนี่ยก็คือเป็นแม่ทัพคนสำคัญของราชวงศ์สุดท้ายของ พม่าคือสมัยพระเจ้าทีบอเนี่ยนะครับที่บุกไปตีอินเดียนะครับที่อังกฤษปกครองและทำให้เป็นเหตุให้อังกฤษเนี่ยตอนนั้นไปตีชนะโอ้โหก็เรื่องใหญ่นะตีชนะอังกฤษใช่ไหมก็กลายเป็นวีรบุรุษแต่ตอนหลังพออังกฤษเข้ามาบุกเนี่ยก็มหาพันธุลาเนี่ยแหละครับที่นำทัพรับศึกอังกฤษจนสุดท้ายตัวเองก็ตายในที่รบเขาก็เลยสร้างเป็นอนุสรณ์สถานไว้ที่นี่ อีกอันหนึ่งเขามีโบสถ์คริสต์แบปติสต์อยู่ตรงนี้ด้วยอันนี้ไหนๆเนาะในเมื่อทางฝรั่งมาสร้างเขาก็ต้องมีโบสถ์ของเขานะครับเพื่อเพื่อเป็นฐานของเขาที่ย่างกุ้งเนี่ยนะครับมีทั้งโบสถ์คริสต์นะครับมีทั้งวัดแขกแล้วก็มีทั้งมัสยิดมุสลิมมีครบหมดเลยเอ่อแต่ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งที่ที่นี่มีนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยกลายเป็นที่มาแสวงบุญของคนอินเดีย อันนี้ทุกท่านคงจำได้นะครับตอนตอนที่ผมเล่าตอนที่ไปมัณฑะเลย์เนี่ยตอนที่อังกฤษเนี่ยยึดพระราชวังมัณฑะเลย์ได้และจับพระเจ้าทีบอกับพระนางสุพยรัตน์เนี่ยได้เนี่ย ทาง อังกฤษเนี่ยก็เนรเทศพระเจ้าทีบอกับพระนางสุพยรัตน์ไปไว้ที่พม่าแล้วก็ไปสวรรคตที่พม่าเพราะว่าตอนนั้นก็อังกฤษปกครองพม่าเช่นเดียวกันครับ ทราบไหมฮะว่าสุลต่านชาองค์สุดท้ายของ ของอินเดียก็ถูกอังกฤษเนี่ย เนรเทศให้มาอยู่ที่ย่างกุ้งนะครับแล้วก็มาสวรรคตที่ย่างกุ้งนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยชาองค์สุดท้ายเนี่ยจริงๆหลังจากสิ้นเอารังเซฟสิ้นชาสารพัดชาแล้วในอังกฤษยึดอินเดียได้แล้วเนี่ยชาองค์ชาองค์หลังๆท่านก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วท่านก็เป็นกวีนะชาองค์นี้ท่านเป็นกวีเป็นนักเขียนแต่มีพวกนักรบของอินเดียกลุ่มหนึ่งนะครับเกิดก่อการกบฏกับอังกฤษแล้วอ้างว่าจะยึดอำนาจกลับคืนมาให้ชาทำให้พออังกฤษปราบพวกกลุ่มนักรบที่รวมตัวกัน แข็งขืนต่ออังกฤษได้อังกฤษไม่รู้ทำไงก็เลยต้องเนรเทศองค์ชามาไว้ที่ พม่าแล้วก็ให้ไว้ที่ย่างกุ้งเนี่ยแหละครับ แล้ววังหรือตำหนักหรือคุกนะก็อยู่อยู่ไม่ไกลกับ ใช้คำว่าก็อยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับอยู่ไม่ไกลกับอยู่ไม่ไกลกับย่าน People's Park ย่านอนุสรณ์สถานของมหาพันธุลาเนี่ยนะครับแต่ที่น่าสำคัญก็คือว่าหลังจากชาองค์นี้สิ้นพระชนม์หรือสวรรคตเนี่ยนะครับทางอังกฤษเนี่ยพยายามปิดข่าว ก็รีบทำงานศพนะ ไม่รู้ว่าจัดการแล้วก็ฝังฝังไว้ที่ไหนไม่บอกใครครับจนพระมเหสีนะครับสิ้นนะก็ฝังคู่กันไว้จนมาระยะหลังเนี่ยครับทางพม่าได้รับเอกราชแล้วทำการปรับปรุงที่วังหรือตำหนักหรือคุกเนี่ยนะครับขุดลงไปก็เลยไปเจอที่ฝังศพพอเจอที่ฝังศพก็เลยทำเป็นอนุสรณ์สถานของชาวเขาว่ากันว่าชาวมุสลิมในอินเดียส่วนหนึ่งก็เลย ใช้ที่นี่เป็นที่มาจาริกแสวงบุญให้กับองค์สุลต่านชาซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของอินเดียกันที่พม่า ส่วนที่ที่พระเจ้าทีบอสวรรคตที่ที่อินเดียอยู่ตรงไหนเนี่ยผมยังไม่เคยเจอหลักฐานนะครับก็เอานี้ก็คือเป็นเรื่องของในย่างกุ้ง ที่ถามว่าในย่างกุ้งมันมีที่ไหนที่น่าจะเที่ยวอีกนะครับหลังจากผมพาไปเที่ยวนี้แล้วเนี่ยก็จะมีอีก สองสาม อย่างนะครับที่หลายคน ชอบไปแล้วก็บางคนก็ไม่ไปอันที่หนึ่งเอาที่คนไม่ค่อยชอบไปก่อนแล้วกันคือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพม่าคนไทยเนี่ยจะไปน้อยแต่ฝรั่งจะไปเยอะตอนที่ผมไปเนี่ยก็คนน้อยครับแต่ผมไปกับพวกฝรั่งเพราะฝรั่งเขาอยากไปด้วยตอนไปกับทริปคนไทยเนี่ยไม่ไม่คิดจะไปนะครับในหนังสือแนะนำท่องเที่ยวเขาบอกถ้าไปที่นี่ต้องอย่าพลาดนะไปดูสีหอาสนะนะครับก็คือบัลลังก์ของ ของกษัตริย์พม่าซึ่งทำเป็นพระแท่นบัลลังก์ที่มีราชสีห์นะครับแล้วก็มีประดับด้วยทับทิมแล้วก็มีเป็นชั้นๆงดงามมากซึ่งตอนที่เราไปที่วังที่มัณฑะเลย์เนี่ยก็จะเห็นแต่จำลองเป็นไม้ อาจจะเป็นกระดานอัดด้วยซ้ำไปแต่อันนี้เนี่ยพอไปดูโอ้ อลังการจริงยิ่งใหญ่จริงแต่ผมก็ไม่ประทับใจเท่ากับพอไปเดินทั่วๆในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับโบราณวัตถุต่างๆที่เขาขุดค้นและเก็บรวบรวมได้มาจากที่ต่างๆในพม่าเนี่ยมารวมอยู่ที่นี่เป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะศิลาจารึกไม่ว่าจะตั้งแต่ของยุคหินยุคประวัติศาสตร์นะครับหรือเครื่องถ้วยพระพุทธรูปมาอยู่ที่นี่เป็นทั้งนั้นนะครับแต่ที่ผมประทับใจสุดๆนะครับก็คือว่าเครื่องทองครับก็รู้กันอยู่แล้วนะเครื่องทองและอัญมณีของพม่าที่อังกฤษยึดได้ตอนที่มายึดมัณฑะเลย์นะครับจากพระเจ้าทีบอกับพระนางสุพยรัตน์เนี่ย อังกฤษเนี่ยคงส่วนหนึ่งก็คงไปไว้อังกฤษแล้วแหละแต่อีกบางส่วนนะครับก็ที่ยังเก็บอยู่ในย่างกุ้งเนี่ยก็ยังจัดเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับไม่ได้หายไปไหนนะ ปัญหาคือเขาไม่ให้ถ่ายรูปเราก็เลยไม่ได้เห็นรูปก็ไม่มีใครถ่ายรูปออกมาให้ได้เห็นแต่เท่าที่ผมเห็นดูเนี่ยนะครับถึงถ่ายรูปก็ถ่ายรูปได้ยากเพราะว่าจะอยู่ในห้องที่มีลูกกรงเหล็กแข็งแรงมากแต่พอมองลอดเข้าไปโอ้โห มันคือเครื่องทองและอัญมณีนานาชนิดเต็มไปหมดเลยเห็นแล้วโอ้นี่คือความ ร่ำรวยและความมั่งคั่งของพม่าที่ยังมีประจักษ์พยานยังคงอยู่นะครับอันนี้ก็คือส่วนของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยที่ใครๆก็ไปนะก็คือตลาดตลาดในพม่าเนี่ยในย่างกุ้งเนี่ยมันจะมีตลาดอยู่หลายตลาดแต่ตลาดที่ผมชอบไปเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าตลาดสกอตเนาะไม่รู้จะสับสนกับตลาดที่พนมเปญแล้วก็ตลาดที่เสียมเรียบหรือเปล่าเอาว่ามีตลาดกลางอยู่ตลาดหนึ่งนะครับที่คนก็จะต้องไปแวะนะจะมีของขายหลายอย่างมากผมเนี่ยตรงไปตรงมาผมชอบสามอย่างถ้าไปที่ตลาดนี้อันที่หนึ่งคือผ้าครับผ้าสโลงหรือผ้าทอผ้านุ่งของผู้หญิงโดยเฉพาะผ้านุ่งลุนตยาโอ้โหอันนี้เป็นลายม้วนขดงดงามหรือเป็นพายลายล้วงเกาะงามเหลือเกินแล้วก็ราคาต่ำมากยิ่งผมเนี่ยนิยมย่ามนะซื้อย่ามได้เป็นสิบสิบใบเลยย่ามพม่าเนี่ยทุกวันนี้เขาไม่ได้ทอมือนะครับเขาทอมาจากโรงงานนั้นถูกมากแต่ยังรักษาเอกลักษณ์ของพม่าได้อันนั้นก็คือเรื่องชุดของผ้าชุดที่สองที่ผมถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันคือชุดงานแกะสลักไม้ทุกท่านคงรู้นะว่าพม่าเนี่ยเขาเก่งเรื่องงานแกะสลักไม้เราไปที่วัดอะไรใช่ไหมก็จะเห็นงานแกะสลักไม้เยอะแยะไปหมดเลยแต่งานทำไม้ที่เขาทำแล้วงามที่สุดคือผมคล้ายๆงานเอาเปลือกไม้มาประดับเป็นภาพคล้ายๆกับเฟสโก้นะครับเฟสโก้ของทางยุโรปทางอเมริกาแต่ที่นี่เนี่ยเขา สไลด์เปลือกไม้บางๆแล้วมาทำเป็นภาพโน้นภาพนี้ผมใช้ภาพโน้นภาพนี้ภาพพระธาตุภาพที่พุกามภาพที่ชเวดากองภาพพระมหาไมมุนีหรือภาพนกภาพป่า สวยจริงๆนะครับแล้วราคาก็ สมัยนู้นเนาะย่อมเยาสมัยนี้ก็แพงขึ้นตามธรรมดาแต่ชุดที่สามที่ผมไปข้างหลังเนี่ยผมหมดเวลากับการไปหาชุดที่สามนี้ก็คือ อัญมณีและลูกปัดลูกปัดเนี่ยในพม่าเนี่ยเป็นเขตที่มีลูกปัดเยอะมากมาแต่ไหนแต่ไรนะครับแล้วมีชื่อเสียงมากกว่าในไทยด้วยซ้ำไปว่ากันว่าฝรั่งเข้ามาศึกษาค้นคว้าไว้ก่อนตีพิมพ์ไว้เยอะปรากฏว่าลูกปัดในพม่าเนี่ยในตลาดเนี่ยยังมีเยอะนะครับแต่ต้องดูให้ดีเพราะดูไปดูมาเนี่ยครับพอดีท่านคงจำได้ครั้งหนึ่งที่ผมไปที่แถวพุกามแถวมัณฑะเลย์พุกามเนี่ยผมได้แวะไปที่ หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในลุ่มลุ่มน้ำชินวินเนี่ยปรากฏว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ยมีลูกปัดยุคเหล็กเยอะมากแล้วก็มีการผลิตทำลูกปัดเลียนแบบเยอะมากถามว่าเอาไปไหนตอนที่ผมไปที่ชินวินเขาบอกก็ส่งไปขายทั่วไปมีคนสั่งซื้อเขาก็สั่งทำนะครับผมเห็นเขาทำเนี่ยตกใจมากเพราะทำคล้ายกับของเก่ามากแล้วก็ ขายที่ในหมู่บ้านขายแพงมาก ปรากฏว่าที่ย่างกุ้งนะฮะในตลาดที่ย่างกุ้งเนี่ยปรากฏว่า มีขายเต็มไปหมดเลยแล้วผมดูแล้วของใหม่ที่ทำมาจากชินวินทั้งนั้นเลยแล้วก็ขายแพง อย่างเหลือเชื่อใช้คำว่าอย่างเหลือเชื่อคนละเรื่องกับที่สวนจตุจักรเลยสวนจตุจักรถูกก็บอกถูกขายถูกของทำเลียนแบบบอกเลยว่าของทำเลียนแบบขายถูกถ้าของเก่าก็บอกนี่คือของเก่าก็ขายตามราคาเพราะฉะนั้นนี่ก็คือส่วนที่สามที่ในตลาดพม่าที่น่าซื้อเอาสักหน่อยแล้วกันส่วนที่สี่เนาะอีกอันหนึ่งที่ผมว่าเป็นเสน่ห์มากของว่าคือของกินครับขนมต่างๆเนาะขนมถั่วแปะยีถั่วแปะลอนะครับหรืออะไรนะข้าวซอยตัดแม้กระทั่ง ชา ชาสำเร็จรูปที่ทำเป็นแพ็คๆแล้วมาฉีกซองแล้วชงอ่ะ เฮ้ยเมืองไทยทุกวันนี้ยังไม่ค่อยทำเลยนะครับแต่ในพม่าเนี่ยผลิตออกมากินตั้ง ต้องเป็นสิบปีที่แล้วผมไปทุกทีซื้อมาเป็นแพ็คๆตลอดมานั่นก็คือเอ่อเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่มีอยู่ในเมืองย่างกุ้งและพม่า ท้ายสุด แม้ทุกวันนี้นะครับทาง รัฐบาลทหารเนี่ยได้ย้ายเมืองหลวงไปไว้ที่เนปิดอแล้วผมเนี่ยยังไม่เคยไปเนปิดอเนาะผมก็ได้แค่ย่างกุ้งเนี่ยนะครับเอ่อแล้วเขาบอกว่าหลายๆอย่างเนี่ยก็ย้ายออกจากย่างกุ้งไปหมดแล้วโดยเฉพาะศูนย์ราชการก็ทำให้บางอย่างก็ร้างและซบเซา แต่เนื่องจากพระธาตุชเวดากองอยู่ที่นี่อะไรอะไรก็อยู่นี่เออเขาบอกพิพิธภัณฑ์เนี่ยของสำคัญส่วนหนึ่งก็ย้ายไปอยู่ในปิดอแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ยังไงยังไงเนี่ยย่านพาณิชย์เรื่องของบริการและวัฒนธรรมทั้งหลายเนี่ยยังอยู่ที่นี่เป็นส่วนใหญ่แล้วที่สำคัญคือพลเมืองก็อยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นเอ่อยังไงก็ตามเนี่ยย่างกุ้งก็จะยังเป็นศูนย์กลางเป็นหมุดหมายเป็นเป้าหมายของการไปเที่ยวที่สำคัญของย่างกุ้ง เขาว่ากันว่าทุกวันนี้ ไม่ได้มีกลิ่นอายของการรบเอ่อก็อาจจะลองไปกันอีกทีก็ได้เอาละครับพบกันเที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชาที่พม่าที่ย่างกุ้งในรอบนี้นะครับเอ่อแล้วก็ถ้าหากว่าใครเพิ่งฟังครั้งนี้เอาแล้วชเวดากองอยู่ไหนล่ะก็ไปฟังย้อนหลังตอนที่แล้วนะครับแล้วต่อจากนี้ผมก็จะพาล่องใต้ไปทวายจนไปถึงที่มริดตนาวสีสิงขอนจนกระทั่ง เลยปกเปลี่ยนไปจนถึงมัลลิวันแล้วก็เกาะสองข้ามไประนองกันพบกันสัปดาห์หน้ากับเที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชาสวัสดีครับ
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา